สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถทรงหรูน่าใช้หนึ่งคัน ตัวนี้สภาพเกรด A Premium เลยครับ สวยทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ กับ Toyota Camry นะครับ สองจุด ศูนย์ จี ปี สองพันเจ็ด เป็นท็อปสุดนะครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆ สภาพดีสุดๆนะครับ คันนี้ให้เกรด พรีเมียมจัดไปเลยครับ ถ้าใครกำลังหา Camry นะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผ่อนได้ สี่พันเจ็ดร้อย โดยประมาณนะครับ โทรเจรจาสอบถามบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ สภาพดีสุดๆแล้วครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส สีสันเงาฉ่ำเต็มลำนะครับ คันนี้สภาพดีมากๆ ไมล์แท้ สองแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด จนปัจจุบัน รถคัดและเช็คมาเรียบร้อยสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจได้เลยครับ รถทรงหรูดูดี Toyota Camry นะครับ ยางดอกเต็มใหม่ๆเลยครับ มิชลิน นี่เลยครับ สวยทั้งคันนะครับ ราคาสภาพหาได้ไม่ง่ายๆแน่นอนนะครับสำหรับแบบนี้นะครับ คัดและเช็คเรียบร้อยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย หาเอาไปใช้งานนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า Central Lock Airbag เอ บี เอส พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ใช้งานได้สบายใจแน่นอนนะครับ น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส Toyota Camry ถือเป็นรถที่ทนทานมากๆนะครับ ใครที่เข้าใจนะครับ จัดไปเลยครับ มีแอร์หลังด้วยนะครับ แล้วก็เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับ โดยรวมนะครับ รุ่นนี้ทนทานนะครับ สำหรับผมมีประสบการณ์ใช้อยู่ สองถึงสาม ปีติดแก๊ส แอล พี จี วิ่งวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองถึงสามร้อย โลก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ได้ปกติทนทานนะครับ ขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับ เพราะว่าผมใช้รถรับส่งนักท่องเที่ยว ยกตัวอย่างสนามบินสุวรรณภูมิไปกับหัวหินประมาณนี้ครับ ไปกันทุกวันแหละครับ ก็ยังใช้งานกันได้สมบูรณ์นะครับ ก็ดูแลดีๆ สภาพดีๆแบบนี้ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สสภาพสวยงามจัดๆเลยครับ ภายในตกแต่งลายไม้สภาพภายในก็กริบเลยครับ ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับ ใครสนใจนะครับ จะส่งทั่วไทยนะครับ นานๆจะมีมากับทรงหรูๆกว้างขวางนั่งสบาย ใช้งานได้ ดูดีแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ถึงจะปีเก่านะครับ แต่เป็น Camry นะครับ รับรองว่าได้หน้าได้ตาแน่นอนครับ รถทรงหรูดูดี มีเสน่ห์แน่นอนนะครับ ใครที่สนใจจัดไปเลยครับ ราคาสภาพแจ่มมากๆนะครับ ราคาตัวนี้สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำรถสภาพเดิมมากๆนะครับ เอกสารครบถูกต้อง สภาพตัวนี้เกรด A Premium นะครับ ให้เกรด A สาม ให้ สาม เอ เลยครับ อ่ะ ประมาณแบบนี้นะครับ สวยจริงครับคันนี้ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า นี่เลยครับ สวยมากๆนะครับ ฝากไว้เลยครับ สมบูรณ์ทั้งคัน สวยทั้งระบบนะครับ